ดีจังเลย
จับมือเลย
จับมือ
จับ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 มือจับมือเลย
ให้จับทำไม
เออเชื่อเชื่อกูดิ เชื่อกูเลย
ไม่ดี ไม่ไม่จับได้เปล่า
โอ้จะได้
ไม่ดีหรอกว่าเต๋า
จับเถอะ
ไม่จับ
มึงจับไม่จับเนี่ย
ไม่จับ
ไม่จับเพื่อนกูเลยไป
เฮ้ยเฮ้ยเต๋า เออจับก็จับ
มึงลืมกูเป็นผัวใคร
หัวแม่บ้าน
เออ
เออ
จับเลย
มาก
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เหยิน มึงไงวะ
เป็นปากเลย
จับองค์หญิงองค์หญิง
จับผู้หญิงเลยเหรอ
องค์หญิงก็แหมจะไม่คิด องค์หญิง
มาก
มาโอ้ยจับเลยจับเลยจับเลยไงเขาว่ามึงถามให้เขาว่าไหม
เออ องค์หญิง ว่าหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ไม่ว่า ไม่ว่า ไม่ว่าด้วย
มีใครมาเห็นหรือเปล่า
เฮ้ยเพื่อนอันนี้นะนี่ได้คืบได้คืบแล้วเราเอาศอกแล้ว
ยังไม่พออีกไง
ยังไม่พอมึงกอด
เอาเดี๋ยวคนมาเห็นเข้าตาอย่างเดียวเลยเนี่ย
อยู่ในบ้านเราแล้วอะไรก็เป็นของเรา
ก่อนเลยเหรอ
กอดเลย
เออ มาก
โอ้ ไอไอคนซื้อ
อ่ะ
กูให้มึงกอดองค์หญิงมึงกอดตัวเองทำไมเนี่ย
ไม่กล้าดีกว่า
กอดไปเลย
เดี๋ยวคนมาเห็นตาอย่างเดียวเลยนะ
มึงดูก็ทำหน้านี่จะให้มึงกอดจังเลยเนี่ย เฮ้ยกอดเลย
ถอดเลยนะ
โอ้
มาก
มากอด องค์หญิง อะไรอ่ะ มึงอยากทำอะไรอ่ะปล่อยนะ
เออ องค์หญิง ว่าหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
มีว่า ไม่ว่าแม่ เป็นกูกูปากให้เอี่ยม
ยังไง
ถึงขนาดนี้แล้วมานี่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 อันหนึ่งนี่นี่ มึงจูบเลย มึงจูบเลย
ถูก
จูบเลย
ไม่ได้หรอกวันนี้ไม่กล้าว่ะ
เฮ้ยอันนี้ต้องกล้าเลย
จูบเลยเหรอ
มึงก็เอาปากหุ้มหุ้มฟันไว้อะ ปากหุ้มฟันไว้ถ้าเกิดมึงไม่หุ้มไว้เนี่ยขูด
เออกูรู้แล้วไม่เอาฟันไปขูดแน่
ขูดหน้าเขาแน่
หลังแหวนเลยทีนี้
จูบเลย
จูบเลยเหรอ จะดีเหรอ
เอ้มึงเลือกตรงที่ไม่มีเหงื่อนะ
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเค็มปาก เฮ้อ
องค์หญิง
แล้วจะทำอะไรหรอ
ทำไม่ได้หรอกรักนวลสงวนตัวนะ
โอ้โห
แล้วจะทำอะไรอีกไม่รู้เรื่อง
โหถึงขนาดนี้มึงก็หอมคอไปเลย
ไม่เคย
เฮ้อ
เออ
จวบ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ ศรรามบอกเต็มเต็ม
เออองค์หญิง
มึงนี่เป็นสื่อผ่านกูแล้ว มึงจับให้กูว่า
องค์หญิง ว่าหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
มิว
เออไม่ว่าเนี่ยมึงออกมาเถอะแม่งจะแดกจะแดกหน้ามึงแล้ว
อะไรเต๋า
จ๋า
นาแม่
พี่ยะค่ะ
หญิงอยากจะรู้นะ